สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็ออโต้จะมารีวิว กิจกรรมสายฟรีและสายเติมที่กำลังเข้ามา ก็คือที่เข้ามาแล้วแหละ ในวันนี้วันที่อะไรวะ วันที่ 10 พฤษภาคม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรก ล็อกอินเข้าเกมจะได้เป็นตั๋ว Diamond Royale และกิจกรรมผู้พิทักษ์รัตติกาล จะได้เป็นเคียวแสงทะเลทราย แค่ล็อกอินเข้ามาในเกมก็ได้เป็นเคียวแล้ว
แกมาสวมนามเป็นคาบุโตะดันชิที่ฉันสร้างคาบุโตะดันชิ
สะสมโทเค็นผู้พิทักษ์รัตติกาล จะได้เป็นหนวด เป็นชุด ชุดเมืองพาราณสี เป็นหนวด ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ แต่ใส่ผู้ชายน่าจะเหมาะ และเป็นท่าพุ่งทัศยะผู้พิทักษ์รัตติกาลเนี่ยจะเป็นสกินปืนทอมสันเก็บสะสม ซึ่งแจกมันวันหยุดจะได้เป็นตั๋ววงแหวนสากลเล่น 30 นาที 60 นาทีจะได้เป็นคูปอง Lucky Royale บัตรสีฟ้า 120 นาทีจะได้เป็นตั๋ววงแหวนสากล ส่วนสะสม damage ก็จะทยอยเข้ามาทุกวัน รีเซ็ตทุกวันเนาะ ส่วนกิจกรรมสายเติม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เป็นกิจกรรมโปรประจำเดือนเนาะ เติมถึงขั้นรับชุดท่องเที่ยวราตรีของผู้ชายเนาะ ซึ่งชุดท่องเที่ยวราตรีของผู้หญิงอ๋อมันก็เป็นชุดนี้นะทุกคน นี่ ทุกคนสังเกตไหมทำไมชุดโกรอยัลออโต้มัน อันนั้นเกือบตันอะเก็บไว้สุ่ม สุ่มไอสุ่มสุ่มสับสุ่มไอสุ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เออสุ่ม สุ่ม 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 สุ่มโกรอยัลแพทหน้า เออ นึกชื่อออกแล้ว สมองสมอง สมองเสมองลืมไปแล้ว อันนี้จะเป็นของผู้ชายเนาะ ของผู้ชายต้องเสียเพชรของผู้หญิงฟรีเนาะ ซึ่งเติมหนึ่งซึ่งแพงอยู่นะทุกคน โอ้โห ซึ่งเติม 180 เพชรจะได้เป็น G36 ชุดนอนพาฝันนะ เติม 300 เพชรจะได้เป็นรองเท้านักท่องเที่ยวราตรีผู้ชายเนาะ เติม 400 เพชรจะได้เป็นกางเกงนักท่องเที่ยวราตรีผู้ชาย เติม 600 เพชรจะได้เป็นชุดนักท่องเที่ยวราตรีผู้ชาย เติม 8 ซึ่งเสื้อมันก็ดูแบบไปตกปลาเนาะ เติม 800 เพชรจะได้เป็นแว่นนักท่องเที่ยวราตรีผู้ชาย เติม 1,000 เพชรจะได้เป็นหมวกนักท่องเที่ยวราตรีผู้ชาย เติม 150 เพชรก็ไม่จำเป็นต้องเติมนะทุกคน โปรไฟล์อะมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่ามัน 30 วันมันก็แบบดูไม่คุ้มไงทุกคน โอเค ส่วนคลังแสงอาวุธ ก็มาแล้วเนาะ คลังแสงอาวุธก็จะมีเป็นปืนซองยาวมังกรเนาะ ซองยาวมังกรเขียว ซองยาวมังกรม่วงเขียวเนาะ แล้วก็จะเป็น XM8 สายฟ้าเวล 7 เนาะ แล้วก็จะเป็น Woodpecker เวล 7 นะทุกคน แล้วก็จะเป็น AK มังกรเวล 7 เนาะ
อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นคนดัง
ไอ้คลังแสงอาวุธรอบที่แล้วเป็นอะไรวะ เป็นแมงป่องเวล 7 ปะ ซองยาวแมงป่องเวล 7 อันนี้เป็นซองยาวมังกรเวล 7
กลายเป็นแค่เบี้ยใบ้โง่ๆ ที่เอาไว้
เนาะ
ใช้แล้วทิ้ง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมสายเติมที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ จะเป็นสกายวิงผู้พิทักษ์รัตติกาลหรือสกายไดรฟ์นั่นแหละ เป็นสกายวิง เป็นสกายไดรฟ์เนาะทุกคน เขาเรียกสกายไดรฟ์อะ
พาร์ทไทม์โง่ๆ ที่นั้นเกิดปลอด
นี่ อารมณ์คือแบบแบ็คแมนมาก แบ็คแมน ไอรอนแมน อะไรเงี้ย เออ คืออารมณ์ แก แล้วไปทำภารกิจแบ็คแมนได้นะ ทำแบบแบ็คแมนจีนแดงอะไรเงี้ย เออ ก็ตู้การันตีพรีเมียม หมวกปีกจอมมาร vs ปีกนางฟ้า ก็กิจกรรมมาแป๊บเดียวเอง ก็จะเป็นหมวกมงกุฎทองคำใส่ได้ทั้งชายหญิงเนาะ เป็นหัว แล้วก็จะเป็นหมวกปีกนางฟ้าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง เป็นหมวกปีกนางฟ้า แล้วก็เป็นหมวกน้องแมว ซึ่งมันจะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเนาะไอ้ข้างบนน่ะ แล้วก็จะเป็นหมวกน้องโคอาล่าก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็จะเป็นหมวกของอะไรอีกาปะ เป็นหมวกนกเนาะใส่ได้แค่ผู้ชาย หมวกน้องอุ๋งใส่ได้แค่ผู้หญิง น้องแพนกวินใส่ได้ทั้งผู้หญิงเนาะอุ้ยเหมือนกันอะ เพราะว่ามันมาจากทะเลเหมือนกัน <laughs> แล้วก็จะเป็นหมวกคาปิบาร่าอุ้ยน่ารักอะทุกคน ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็จะเป็น หมวกหมีใส่ได้แค่ผู้หญิง แล้วก็จะเป็นหมวกแคโรคิงก็จะเป็นหมวกกบ ราชากบเนาะ ก็ใส่ได้แค่ผู้ชาย เป็นหมวกเจ้าช้างก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เป็นหมวกปลาโลมาก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ แล้วก็จะเป็นหมวก น้องหมี น้องหมีขุน น้องหมีอบอุ่นเนาะ ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็จะเป็นหมวก snowman ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็จะเป็นหมวกหมาป่าว้าวใส่ได้แค่ผู้หญิง แล้วก็จะเป็นหมวกอะไรเนี่ย อุ้ยน่ารัก น่ารักอะไรตลกมากทุกคน หมวกอะไรเอ่ย ใส่ได้แค่ผู้หญิง แล้วก็จะเป็น มนุษย์ลิงเนาะ ใส่ได้แค่ผู้ชาย ขำอะ แล้วก็จะเป็นหมวกอัพเวล หมวกผีดิบ หมวกผีจีนนั่นเอง ใส่ได้แค่ทั้งผู้ชายผู้หญิง เลเวล0ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เลเวล1ก็จะแบบอัพเวลมาแล้ว เลเวล2ก็จะแบบดูเป็นร่างเป็นตนแล้ว แล้วต่อไปเวอร์ชันสุดท้ายเวอร์ชันที่3ก็โอ้โหมาจัดเต็มมากทุกคน แล้วต่อไปก็จะเป็นหัว ไก่กับไข่ ซึ่งอัพเลเวลเหมือนกันเนาะโอ้ แล้วก็จะเป็น หมวกอะไรอ่ะ อุ๊ย แล้วต่อไปก็จะเป็นหัวไก่วู้ X E X X จะเป็น หน้ากากอวสานลูกเจี๊ยบ <laughs> ทำไมเขาเรียกงั้นนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก 24 ชั่วโมง ต่อไปชุดระดับตำนานผู้พิทักษ์รัตติกาลนั่นเอง นี่เป็น Hyper Book เนาะทุกคน Oh my gosh ซึ่งถ้าได้โทเค็นหนึ่งอันก็จะได้เป็นหน้ากากโปรไฟล์ ทำไมเรียกหน้ากากวะ ถ้าได้สองอันก็จะได้เป็นแบนเนอร์รัตติกาล แล้วถ้าเกิดว่าได้สามก็จะเป็นลายเพนหน้ารัตติกาล ถ้าเกิดว่าเป็น สี่ก็จะได้เป็นเซ คาตานะเซเบอร์รัตติกาล แล้วก็ถ้าห้าอันก็จะเป็นชุดรัตติกาล ผู้พิทักษ์รัตติกาล มีร่างไหมเนี่ย ด่วน มีร่างไหม อุ้ยทำเป็นสีแดงได้ด้วยทุกคน นี่ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงได้เนาะ นี่เป็นสีแดงได้ทุกคน เดี๋ยวลองเป็นสีเขียว เอ้ยเดี๋ยวลองเป็นสีฟ้า เออ เปลี่ยนสีได้ทุกคน คือมันเท่มาก แล้วก็จะเป็นท่าคู่เนาะ ท่าคู่ผู้พิทักษ์รัตติกาลเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นท่าแปลงร่าง โอ้โห ท่าแปลงร่าง แล้วก็จะเป็นการ์ดต่อสู้ผู้พิทักษ์รัตติกาลคือ oh my god เป็นขยับได้ด้วย โอ้โห ไอรอนแมนอะแล้วก็จะเป็นท่าเปิดตัวผู้พิทักษ์รัตติกาลเนาะ นี่ มาเท่มาก โอ้โห โอเค เดี๋ยวไปดูคอลเลกชันผู้พิทักษ์รัตติกาลกันบ้าง เป็นปืนฟาร์มาสผู้พิทักษ์รัตติกาลนะทุกคน เอามาเร็วๆมาเร็วๆอินเกินอินกิจกรรม นี่มาแล้วฟาร์มาสผู้พิทักษ์รัตติกาลเนาะ โอ้โหลีลามาก นี่ ก็ stat ก็ลั่น2เจาะเกราะ1ลบ magazine เนาะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าผู้พิทักษ์รัตติกาล ไม่ต้องอัพเวลนะทุกคน แล้วก็จะเป็นท่าไฮเปอร์บุ๊กผู้พิทักษ์รัตติกาลนะทุกคน นี่ แล้วก็จะเป็นไอซ์วอลผู้พิทักษ์รัตติกาล แล้วก็จะเป็นกล่องสิ้นใจผู้พิทักษ์รัตติกาล นี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้พิทักษ์รัตติกาลเนาะ motorbike นั่นแหละ นี่มี stat ด้วยอะก็คือเพิ่มความเสียหายลดความเสียหายเอ้ยลดความเสียหายเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ลบการควบคุมก็ stat ไม่ค่อยดีเลยทุกคน ก็ไม่จำก็ออโต้ไม่แนะนำให้ใช้นะทุกคนเพราะว่ามันเสียการควบคุม เดี๋ยว ต่อไป เป็นอะไรอะรวมหัวยอดฮิตหัวขาวในตำนานนั่นเอง ก็ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยทุกคนกิจกรรมมานานมาก รู้สึกอะก็จะเป็นหัวขาว เป็นหัวขาวที่ทุกคนอยากให้กลับมาเนาะก็เป็นหัวขาว เป็นหัวดำแล้วก็จะเป็นหมวกนักสำรวจนะทุกคน แล้วก็จะเป็นหัวจินตลาเนาะ หัวจินตลาทองเนาะ แล้วก็จะเป็นหัวจินตลาฟ้าเอ้ยมันไม่ดูจินตลา หมวกไอซ์หมวกไอซ์เฟกนะทุกคน อุ้ยอันนี้อยากได้อะ เป็นหมวกเหมือนแบบคนเหนือเจ้าอะไรเงี้ย ดูดิปักผมด้วยปิ่นปักผม แล้วก็จะเป็นไออันนี้เนาะเสื้อกันหนาวปะเหมือนเสื้อกันหนาวเลย อ๋อหมวกกัน เป็นหมวกกันฝนแล้วก็เสื้อ เออ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นกางเกงปีกนกกันบ้าง ก็มานานแล้วเนาะก็กิจกรรมใกล้จบแล้วนะอีก5วันหนึ่งโทเค็นได้เป็นรองเท้า เอ้ยหนึ่งโทเค็นคือสายฟรีมีโอกาสนะทุกคน เพราะว่าไอตอนกิจกรรมนารูโตะออโต้มันมีโอกาสให้กดใช่ป่ะออโต้กดไปแล้วมันได้ออกโทเค็นไงออโต้เลยได้กระเป๋าคัมภีร์นินจามา แล้วก็สอง จะเป็นสองโทเค็นจะเป็นเสื้อสามโทเค็นจะเป็นกางเกงสี่โทเค็นจะเป็นกางเกง เอ้ยอันนี้กางเกงผู้หญิงเออ โอเค ส่วนที่เหลือจะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาตั้งแต่ต้น patch เลยเนาะ ก็จบกันไปแล้วเนาะกิจกรรมทั้งหมด อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคน ส่วนกิจกรรมอุ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ส่วนกิจกรรมอันนี้อ่ะก็ วิธีการง่ายๆเลย ก็คือเข้าไปเล่นเข้าไปทำอะไรก็ได้อ่ะ คุณฟังนะ กิจกรรมมันก็คือ login แล้วก็จะได้5อันเล่น เล่น8เกมหมาป่าซีซีทั่วไปก็จะได้25โทเค็น สังหารศัตรูหรือยิงหัวก็ได้10คนก็จะได้เป็น20โทเค็น ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนตอนที่ยังไม่ตาย20เนาะชุบเพื่อน5คน สร้างความเสียหาย500หน่วยจะได้เป็น15โทเค็นง่ายๆแค่เนี้ย เนี่ยเอาตัวได้ ice wall แล้วอย่างเท่เลย ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นกล่องอะไรอ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ตุน Gold Royale Diamond Royale กันด้วยนะตัวไม่ได้ตุนเลยมันไม่ค่อยแจกอ่ะ ก็ไปตุนกันด้วยนะเผื่อได้เผื่อ patch หน้า ได้ของเนาะไปตุนกัน ตุนให้149ไปเลยก็ได้เพราะว่า จุ่มเดียวคือจบเลยจุ่มเดียวอะคือได้เลยเนาะทุกคน อันนี้คือตู้จุ่มเนาะไม่ใช่กล่องจุ่มเนาะโอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
We all deserve the truth.